INBOX อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ บริษัทคิดแอนคิสและไทย vanguard คลับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผมกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่จะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราจะทำการจัดเอามาให้ดูกันจะๆไปเลยว่าของข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการรีวิว cardfight Vanguard นะครับผมในชุด VGT BT06-1 กล่องนี้นั่นเองนะครับผม โดยวันนี้ก็จะมารีวิว clan Angel Feather กันนั่นเองนะครับผม โดยผู้ที่รับหน้าที่รีวิวก็ไม่ใช่ใครเช่นเคยนะครับผมไอ้มุกแป๊กพี่ชินเองนะครับผมนั่นเองนะครับผมอุ้ยอย่าไอ้เลยหยาบคายดีกว่า ก็พี่ชินนั่นเองนะครับผม สวัสดีครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของ skill ต่างๆกันนะครับผมพี่ชินก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยได้มีการวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อกันได้แล้วนะครับผมในเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับผมสามารถหาซื้อกันได้เลยนะครับผมเป็นเว็บไซต์ซื้อขายของพี่ชินเองนะครับผมก็สามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับผมพี่ชินก็จะทำการส่งทางไปรษณีย์ให้ถึงบ้านแน่นอนครับผม ก่อนจะไปดูเรื่องของ skill กันนะครับผมคงต้องบอกว่าไอ้ Angel Feather เนี่ย clan ใหม่เนี่ยมีรูปแบบการเล่นลักษณะต่างๆ อย่างไรนะครับผม ก่อนอื่นเลยก็คือ Angel Feather นะครับผมว่า Angel เนี่ยก็คือแปลว่าเกี่ยวกับเทวดานางฟ้าแน่นอนครับผมดังนั้นเนี่ยจะเห็นเป็น unit ต่างๆ ที่เกี่ยวกับนางฟ้ามีปีกนะครับผมเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าซะส่วนใหญ่นะครับผมหรืออาจจะมีม้าเปกัสซัสอะไรเข้ามาร่วมด้วยนะครับผมแต่แน่นอนว่าเกี่ยวกับนางฟ้าแล้วก็เทวดาแน่นอนครับผมก็คือเกี่ยวกับพวกเทพบนสวรรค์นั่นเอง และคำว่า Feather เนี่ย ก็แปลว่าขนนกอยู่แล้วด้วยนะครับผมดังนั้นก็คือ clan ที่เกี่ยวกับเทวดานางฟ้าแบบเต็มรูปแบบนั่นเองครับผม ซึ่ง clan นี้ก็จะเป็น clan น้องใหม่ที่มีการปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่น2นะครับผมโดยผู้ที่ใช้งานก็คือกลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปจากวง3คนวงอันต้าแลในการ์ตูนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น clan ที่ผู้หญิงเล่นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าผู้ชายก็เล่นได้นะครับผมไม่ได้ผิดอะไรแต่อย่างใดเพราะพี่ชินก็ยังชอบเล่น clan นี้เลยเพราะว่าสวยแล้วก็มีลูกเล่นที่แปลกใหม่สนุกสนานด้วยแน่นอนครับผม โดย รูปแบบการเล่นหลักๆของ clan Angel Feather จะเล่นเกี่ยวกับ Damage Zone คือไอ้การ์ด Damage Zone ที่เราตกไปเป็น Damage Zone เนี่ยเราจะเล่นเกี่ยวกับพวกนี้กัน จะมีเอฟเฟกต์ประเภทที่ว่าสามารถสลับการ์ดบนมือกับ Damage Zone ได้ก็คือเฮ้ยอันไหนตก Damage Zone ไปแล้วเนี่ยปกติคือตกแล้วตกเลยใช้งานไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ clan นี้จะมีความสามารถในการเปลี่ยนเอามาใช้งานได้ ก็คือเสียสละบนมือไปวางแทนอะไรแบบนี้ เดี๋ยวว่ากันเรื่องของ skill จะเข้าใจนะครับผม หรือ เพิ่มพลังเมื่อมีการ์ดตก damage zone อย่างนี้ก็เจ๋งครับผมคือถ้าเกิดมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการ์ดตก damage zone ปุ๊บระบบพลังแปลกดีนะเรียกได้ว่าเป็น clan น้องใหม่เลยก็ว่าได้ที่มีเล่นเกี่ยวกับ damage zone แล้วก็เป็น clan เดียวด้วยครับผม คือถ้าเกิดเป็นคล้ายๆกันก็อย่างเช่นแกรนบูเนี่ยแกรนบูก็จะเน้นเกี่ยวกับการเล่น drop zone นะครับผมการเล่นในสุสานนั่นเองคืนชีพขึ้นมาแต่ Angel Feather ก็จะมีเกี่ยวกับการเล่นใน damage zone อาจจะมี heal ด้วยนะครับผมมีการ heal damage ที่ไม่ต้องพึ่ง heal trigger ก็มีเกิดจาก skill นั่นเองเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยทีเดียวนะครับผมงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็เราจะมาดูกันดีกว่าว่า skill แต่ละอย่างมีอะไรบ้างต้องบอกจริงๆว่า ประชากร Angel Feather เนี่ยในครั้งแรกปรากฏตัวมาก็ซัดมา30 unit 30 แบบเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็คือแน่นอนว่าซื้อ4กล่องเล่นได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่ชินคงต้องขอลุยแค่เกรด0กับ1ก่อนละกันเดี๋ยว2กับ3เนี่ยเดี๋ยวไว้คลิปต่อไปเพราะว่าเยอะจริงๆ30 unit นี่คือคลิปเดียวไม่หมดแน่นอนครับผมเยอะมากๆเลย แล้วก็ Angel Feather เนี่ยก็จะมีออกเสริมอีกยาวๆครับผมแน่นอนว่าในซีซั่น2ก็มีเสริมเรื่อยๆครับผมซีซั่น3ก็มีเล่นอีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าใครอยากจะเริ่มเล่นเป็นผู้เล่นใหม่เริ่มที่ clan นี้ก็ไม่ผิดนะครับผมเริ่ม clan นี้เป็น clan แรกแล้วก็ลุยกันไปยาวๆได้เลย จะว่ากันเรื่องของ trigger ที่ให้ก่อนละกัน มันจะมี draw trigger นะครับผม มี stand trigger นะครับผมแล้วก็ critical trigger นะครับผมจะมี unit trigger 3ตัวเนี้ยที่ไม่มีเอฟเฟกนะครับผมเดี๋ยวพี่ชินขอข้ามเลยละกันแต่ trigger ของ clan นี้คือให้มาหลายชนิดครับผมสามารถจัดได้ตามใจชอบ trigger ใบแรกครับผมกับนี่เลย Critical Trigger ในชื่อ Critical Hit Angel คือชื่อน่ารักมากเป็น Critical Hit นะครับผมแล้วก็บ่งบอกถึงความเป็น Critical ในตัวด้วยนั่นเองเป็น Critical ที่มี Effect นะครับผม Effect ประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้นนะครับผมนำ unit นี้เข้าสู่ soul เป็นค่า cost นะครับเมื่อ unit นี้เข้าสู่ soul ปุ๊บแล้วเราก็เลือก clan Angel Feather ไม่เกิน1ใบของคุณบวก 3,000 จนจบ turn นั่นเองก็คล้ายๆกับ Flame of Victory ของต้องเรียกว่าเหมือนเลยสิของโกพาลาดินเลยก็ว่าได้เดี๋ยวพี่ชินเตรียมให้ดูก่อนละกันสมมุติพี่ชินมี vanguard เป็นเกรด1ตัวขอเป็นเกรด1ตัวไม่มีเอฟเฟกต์ละกันนะครับผม ตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ช่องไหนก็ได้นะครับผมช่องไหนยังไงก็ได้ขอแค่อย่าอยู่ช่อง vanguard ก็พอและสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ เอาเข้าสู่ soul แล้วก็บวก 3,000 ให้กับ Angel Feather ของเรา1ใบนั่นเองครับผมแค่นี้เองใช้งานง่ายมากแล้วก็บวกจนจบ turn ด้วยคือถ้าเกิดเราไม่บอกผ่านมันก็ยังอยู่นั่นเองครับผมนี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของ Critical Hit Angel นั่นเองครับผมก็สำคัญมากๆช่วยในการเร่งพลังให้ถึง 20,000 ได้นั่นเองเรียกได้ว่าเจ๋งจริงๆครับผม เกรด0ตัวถัดมาก็เป็น trigger นะครับผมนั่นก็คือ Stand Trigger นั่นเอง กระดิ่งแห่งความสุขโนกิเอลนั่นเองครับผมก็จะเป็นซีรีส์น้องโนกิเอลเนี่ยมันจะมีร่างโนกิเอลร่างเกรด1เกรด2เกรด1เกรด2อยู่ต่อจากนี้ด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเป็น Stand Trigger ที่มีเอฟเฟกต์ ประเภท Continue เกิดที่ช่อง rear guard หากคุณมี vanguard เป็น clan แองเจิลฟีเธอร์ unit นี้จะได้รับความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับผมแต่จริงๆแล้วมันก็ได้อยู่แล้วแหละเพราะเราก็น่าจะเล่น clan เดียวกันใช่ไหมครับ เราก็จะมีเอฟเฟกต์ประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard ผุดขึ้นมาโอเคก็ไม่เป็นไรถือว่ามีอยู่แล้วนะกันนะครับผมสมมุติว่ามี vanguard เป็น clan แองเจิลฟีเธอร์ เมื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกต์นะครับผมให้นำ unit นี้เข้าสู่ soul จากนั้นเลือกการ์ด clan แองเจิลฟีเธอร์1ใบบนมือนะครับผมเอาการ์ดนั้นเนี่ยไปวางไว้ที่ damage zone แล้วก็เลือกการ์ด1ใบจาก damage zone ของคุณขึ้นมือนั่นเองสมมติพี่ชินยังไม่มี damage zone สมมตินะใช้งานเอฟเฟกต์ครับผมเอาการ์ดเข้า soul แล้วก็นำการ์ด1ใบบนมืออะไรก็ได้ขำๆนะครับผมขำๆเอาไปวางไว้ที่ damage zone แล้วก็เลือกการ์ด1ใบที่ damage zone เอาขึ้นมือนั่นเอง คำถามก็คือทำเพื่ออะไรก็ตอนนี้มันไม่มี damage zone ไงแต่มันก็จะเกิดมีการ์ดลง damage zone เกิดขึ้นพวก effect unit ที่เมื่อมีการลง damage zone จะบวกพลังก็จะทำงานขึ้นมาแต่ถ้าเกิดสมมุติมันเป็นอย่างนี้ล่ะ สมมุติว่าพี่ชินมี damage 1ความไม่อยู่ ความไม่อยู่นะ พี่ชินก็เอานี้ออกมาก่อน สั่งใช้งานของกระดิ่งแห่งความสุขโนกิเอล เอาเข้า soul พี่ชินก็นำการ์ดบนมือ1ใบที่คิดว่าไม่ใช้นะครับผมสมมุติแล้วกันนะใบนี้วางลง damage zone จริงไหมแล้วพี่ชินก็เอาใบอื่นขึ้นมือโอ้มันช่วยหงาย damage ได้ด้วยแล้วก็ช่วยเปลี่ยน unit ที่เอามาเล่นด้วยนั่นเองสมมุติใน turn หน้าพี่ชินไม่มีเกรด2อย่างเงี้ยพี่ชินก็ไปเปลี่ยนเป็นเกรด2ขึ้นมือมาเล่นก็ได้แล้วก็เสียบนมือไปนั่นเองครับผมเรียกได้ว่าอะไรที่ตก damage zone เราเลือกเอาขึ้นมือได้หมดเอาใบคว่ำขึ้นมือก็ยังได้เลยมันเป็นการช่วยหงาย damage ไกลๆด้วยนั่นเองเรียกได้ว่าโนกิเอลนี่คือเป็น stand trigger ที่แบบ น่าใส่ มากๆน่าเอาไปเล่นมากๆครับผมแล้วก็น่ารักมากๆด้วยนั่นเองนี่ก็จะเป็นความสามารถของ stand trigger นั่นเองจ้า มาดูเกรด0ใบถัดมาดีกว่านะครับผมCritical Hit Angel ไปแล้วมันก็จะเป็น Heal Trigger นั่นเอง ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Heal Trigger ตัวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์เหมือนกับ Heal ของ Oracle Think Tank ทุกประการก็คือขั้นที่ตอนที่1ก็คือถ้าเกิดใช้เป็นตัวเริ่มได้เมื่อมีเกรด1 ride ทับปุ๊บถอยจะถอยช่องไหนก็ได้แล้วแต่นะครับผมอย่างที่2ก็คือถ้าเกิด unit ตัวนี้ boost ให้กับ unit ข้างหน้าเราก็จะบวกพลังโจมตี 3,000 และพอเราบอกผ่านปุ๊บมันก็จะเด้งกลับเข้ากองไปนั่นเองครับผมก็เป็นการวน heal trigger นั่นเองดังนั้นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนกับ ของ Oracle Think Tank ทุกประการเลยก็ว่าได้ดังนั้นก็คือใครที่อยากจะได้ deck ที่สามารถวน heal trigger ได้ deck นี้แนะนำครับผมเรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าเลยจริงๆแล้วเนี่ยถึงรูปแบบการเล่นจะไม่เหมือนกันแต่ว่าการวางแผนการคิดการวางบอร์ดเนี่ยจะมีส่วนคล้ายๆกับ Oracle ดังนั้นเนี่ยใครที่ชอบเล่น Oracle อยู่แล้วลองมาเล่น clan นี้ดูครับผมรับรองว่าสนุกสนานอีก clan หนึ่งแน่นอนจ้ะ นี่ก็จะเป็นความสามารถของ Heal Trigger นั่นเองครับผมโอเคมาดูใบอื่นกันบ้าง เกรดศูนย์ที่เหลือก็จะเป็นตัวเริ่มแล้ว จริงๆ Heal Trigger ใช้เป็นตัวเริ่มได้นะครับผม แต่ว่าเท่าที่พี่ชินเห็นก็คือไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันมากนะ ส่วนมากจะใช้ 2 ตัวอื่นที่เหลือมากกว่า อ่ะ ตัวแรกก่อนกับ Thermometer Angel นั่นเองครับผมแน่นอนว่าเธอก็คือนางฟ้าวัดไข้นั่นเองนะครับผม กับความสามารถอย่างแรกก็คือแน่นอนครับว่าเมื่อมี unit ride ถอยแน่นอนความสามารถ Forerunner แน่นอนครับผม ความสามารถอย่างที่ 2 จ่ายค่า cost เป็นเอฟเฟกต์ประเภท Active เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น มีค่า cost เป็น Counter Blast 1สมมติพี่ชินเตรียม Counter Blast ไว้ก่อนนะครับผม จากนั้นสั่งใช้งานเอฟเฟกในช่วง Main Phase Counter Blast 1นำ unit ตัวนี้เข้าสู่ soul จากนั้นให้เปิดการ์ดใบบนสุด 5 ใบนะครับผม 1 2 3 4 5 จากนั้นก็เลือกเกรด 3 นะครับผมโอ้เกรด 3 เต็มมือเลย เอาสัก 1 ตัวแล้วกัน เกรด 3 สัก 1 ใบขึ้นมือที่เหลือก็กลับเข้ากองแล้วก็สลับตามปกติ แต่ถ้าเกิดไม่เจอเอาก็ไม่เป็นไรก็ไอ้5ใบที่เช็คมาก็สลับกลับเข้ากองเหมือนเดิมนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มที่มีความสามารถในการ Forerunner ถอยลงมาช่วยต่อ boost และถ้าเกิดอยากจะได้เกรด 3 ก็ใช้ความสามารถในการ counter blast 1เสียบเข้า soul แล้วก็หาเกรด 3 ด้วยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดหาเจอหรือไม่เจอเนี่ยอันนี้อยู่ที่ดวงละ เพราะว่าบอกไม่ได้ว่าเราเปิด5ใบบนจะเจออะไรบ้าง อาจจะเจอใบเดียว อาจจะไม่เจอเลย อาจจะเจอเต็มเลยเหมือนเมื่อกี้ มันก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมของ Thermometer Angel นั่นเองครับผม มาดูเกรดศูนย์อีกใบหนึ่งบ้าง กับเกรดศูนย์ตัวเริ่มอีกที่มันจะเป็นเซตของ เซตที่ chain ride จะเป็นร่าง 0 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับผม นั่นก็คือ Miracle Feather Burst นั่นเองครับผมแน่นอนว่า ตัว Burst เนี่ยก็จะมีความสามารถ Forerunner เหมือนเดิมก็คือ ride และถอย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีการ์ดชื่อ Heavenly Injector นะครับผม ride ทับ unit นี้เดี๋ยวพี่ชินหาให้ดูก่อน Heavenly Injector หรือก็คือเกรด1ตัวนี้ คือมันจะเป็นเซตเดียวกัน นี่ก็คือร่างเกรด0นี่คือร่างเกรด1คล้ายๆกับเหมือนเวลาเราเล่นสายรีเวียของ Bermuda Triangle ครับผมก็จะเป็นร่าง ride ทับกันต่อไปเรื่อยๆเอฟเฟกต์อย่างที่ 1 ถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวเริ่ม เมื่อการ์ดชื่อ Heavenly Injector หรือก็คือใบนี้ ride ทับ unit นี้นะครับผม ให้เปิดดูการ์ดใบบนสุด 7 ใบของกองการ์ดเรา และหาผู้เยียวยาแห่งจักรวาลเอลโกดีเอลหรือผู้เยียวยาแห่งโชคชะตาเอลโกดีเอล1ใบขึ้นมือ หรือก็คือง่ายๆ หาไอ้ร่างเกรด 2 กับร่างเกรด 3 ขึ้นมือนั่นเองครับผม เดี๋ยวพี่ชินหยิบให้ดูเลยละกัน อันนี้คือร่างเกรด 2 แล้วก็ร่างเกรด 3 ก็จะอยู่ นี่อ่ะง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดตัวนี้เป็นตัวเริ่มใช่ไหมครับ แล้วเราเอาเกรด 1 Heavenly Injector ride ทับปุ๊บ ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะครับผม เอฟเฟกต์ตัวข้างล่างนี้จะทำงาน ก็จะได้เปิดการ์ดไปบน 7 ใบ แล้วถ้าเกิดเจอตัวนี้หรือตัวนี้สักตัวหนึ่งเอาขึ้นมือ 1 ใบ ถ้าเกิดเปิดเจอทั้ง 2 ตัวก็เลือกแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ก็ดูบนมือว่าเราขาดเกรดไหนยังไงก็เอาขึ้นมา 1 ใบนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของ อย่างแรกของ Miracle Angel ของAngel Miracle Feather Burst นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดถามว่าแล้วถ้าเกิดเป็น unit ตัวอื่น ride ทับจะเกิดอะไรขึ้น จะจบเลยไหมไม่จบ เพราะว่าถ้าเกิดเป็น unit ตัวอื่นที่ไม่ใช่ Heavenly Injector ride ทับ ขอแค่เป็น Angel Feather ก็พอครับผม เราก็สามารถ call ตัวนี้ลงมาถอยได้อยู่ดี อ่ะคือโอเค ถ้าเกิดหลุดสายก็ไม่ว่ากัน อย่างนั้นก็ได้ตัวต่อ boost ถ้าเกิดติดสาย อ่ะตามสายมาก็เปิด7ใบบน ถ้าเกิดเจอร่างเกรด 2 เกรด 3 ก็เอาขึ้นมือได้ เรียกได้ว่าเป็นตัวเริ่มที่ยอดเยี่ยมมากเลยสำหรับใครที่เล่นสายเอลโกดีเอลนั่นเองนะครับผม ก็ใช้งานไม่ยาก ติดถ้าเกิดติดสายก็หา7ใบ ถ้าเกิดไม่ติดอ่ะก็ไม่ว่ากันก็ได้ unit ถอยมาแล้วค่อยว่ากันต่อไปนั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วสำหรับเกรด0ใบสุดท้ายของเรานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าแค่นี้ก็ใช้เวลาเยอะแล้วครับผมเพราะว่าแค่เกรด0เนี่ยก็เต็มแล้ว เยอะมากเพราะว่าชุดนี้คือเปิดตัวได้ 30 ใบอย่าอะไรเพียบครับผม มาดูเกรด1กันบ้างดีกว่า เกรด1ใบแรกกับ Burst Shot นะครับผมเมทาเอลซึ่งตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ข้ามเลย เกรด1ใบถัดมาครับผมกับนี่เลย Lancet Shooter ซึ่งต้องบอกว่าเป็น skill พื้นฐานนะ เพราะว่ามันเป็นเกรด1พลังโจมตี 7,000 ที่มีเอฟเฟกต์ประเภท Active เกิดที่ vanguard หรือ rear guard ก็ได้ Counter Blast 1 แล้วบวกพลัง 1,000 จนจบ turn นั่นเองอ่ะง่ายๆ สมมติพี่ชินมาอย่างนี้ ใช้งานเอฟเฟกจะอยู่ vanguard ก็ได้ จะอยู่ rear guard ไว้ หรือจะต่อ boost ก็ได้แต่ใช้งานเอฟเฟก Counter Blast 1บวก 1,000 จนจบ turn แต่ถ้าเกิดเรามี Counter Blast ให้จ่ายอีก ก็สามารถจ่ายเพิ่มได้เรื่อยๆเพราะมันเป็นเอฟเฟกประเภท Active เราจ่ายได้จนกว่าเราจะไม่มีให้จ่ายหรือว่าเราจะไม่อยากจ่ายแล้ว นั่นเองครับผมอาจจะใช้แค่ 2 ก็ได้ ใช้ 3 ก็ได้แล้วแต่เลย ก็บวกพลังไป 1,000 ตามนั้น เพราะเป็นเอฟเฟกประเภท Active สามารถสั่งใช้งานได้ตราบเท่าที่เรามีค่าคอร์สให้จ่าย หรือเอฟเฟกไม่ได้ระบุไว้ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1 turn นะครับผมเดี๋ยวมันจะเริ่มมีแล้วล่ะ มันจะมีเริ่มพุ่งมีแบบเอฟเฟกประเภทที่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ1 turn นะ อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผม โอเค เกรดหนึ่งไปถัดมากันเลยดีกว่ากับนี่เลย Clutch Rifle Angel นั่นเอง ซึ่งเป็นตัว boost vanguard มาตรฐาน เอฟเฟกประเภท auto เกิดในช่อง rear guard เท่านั้น เมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้กับ vanguard clan Angel Feather ถ้าจำนวนการ์ดใน damage zone ของคุณมีมากกว่า หรือเท่ากับคู่แข่งก็ได้ โอ้โหเงื่อนไขงานใช้งานมากง่ายมากครับผมก็ปล่อย damage ไปเลยได้เดี๋ยวเราว่าเรามากกว่าแน่นอนนะครับผม unit ที่ถูก boost ก็จะบวก 4,000 จนจบการต่อสู้ อ่ะ เอาง่ายๆ สมมติพี่ชินมี vanguard เป็นพลัง 2,000 มาตรฐานไม่มีเอฟเฟกต์อ่ะ2พลัง 10,000 มาตรฐานไม่มีเอฟเฟกต์ก่อนไม่ใช่ 2,000 ขออภัยนะครับผม จากนั้นสมมุติพี่ชินมี damage เท่ากับฝ่ายตรงข้าม หรือมากกว่าฝ่ายตรงข้าม ฝ่ายตรงข้ามอาจจะ1 damage พี่ชินโดนไปแล้ว 2 อะไรแบบนี้นะครับผม ก็ทำการ boost พอ boost ปุ๊บเอฟเฟกก็จะติดทันที ก็จะบวกพลังอีก 4,000 ดังนั้นก็คือจะกลายเป็น boost ด้วย 10,000 ก็จะกลายเป็นตีด้วยพลัง 20,000 นั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าเหมาะกับการเอามาต่อ vanguard มากๆ และเอฟเฟกของเขาเนี่ยก็จะต้องใช้ตอนที่ต่อ boost ให้ vanguard อยู่แล้วด้วย ดังนั้นเอฟเฟกตัวนี้อยู่ช่อง rear guard ก็จริง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ boost ให้ vanguard ไป boost ข้างๆเอฟเฟกไม่ติดนะจ๊ะ ให้เข้าใจไว้ด้วยนะครับผม นี่คือความสามารถอันยอดเยี่ยมของ Clutch Rifle Angel นั่นเอง เหมาะกับการต่อ boost หลัง vanguard มากๆครับผม เจ๋งมากๆเลย เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับนี่เลยหน่วยขนส่ง น้ำแห่งชีวิตนะครับผม ก็จะเป็นเจ้าตูบนั่นเอง เอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard อีกแล้ว เมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้ unit clan แองเจิลฟีเธอร์แล้ว unit นี้ทำการโจมตี hit vanguard เราสามารถนำตัวนี้กลับขึ้นมือได้เอาง่ายๆ สมมติ boost เป็น 16,000 ตี vanguard ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามบอกไม่การ์ดหลังจากที่ drive check แล้ว damage check แล้วอะไรเรียบร้อยแล้ว เราสามารถใส่ใช้งานให้ตรงนี้ได้ คือถ้าเกิด boost ไม่ต้อง boost ให้ van นะครับผมจะ boost ช่อง rear guard ยังไงก็ได้ แต่ต้อง boost แล้วตี hit vanguard ฝ่ายตรงข้ามเขาพอใช้งานเอฟเฟกต์ปุ๊บก็จะนำตัวนี้กลับขึ้นมือเอาไว้ไปป้องกันใน turn หน้าก็ได้ หรือจะ ทำอะไรอย่างอื่นใช้เป็นค่า cost สำหรับ Perfect Guard ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยครับผม นี่คือความสามารถของ หน่วยขนส่งน้ำแห่งชีวิตนั่นเอง มาดูเกรดหนึ่งใบถัดมาครับผมกับนี่เลย ชื่อPerfect Guard ก่อนละกัน กับผู้พิทักษ์แสนบริสุทธิ์เลกิเอลนั่นเอง ซึ่ง Perfect Guard ใช้งานไม่ยากครับผม สมมุติว่าvanguard เราเป็น clan แองเจิลฟีเธอร์อยู่แล้ว นี่ clan เดียวกันอยู่แล้วฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาสักประมาณ 3 ล้านนะครับผม เราอยากจะป้องกันให้ประหยัดที่สุดก็ใช้งาน Perfect Guard อันแน่นอนว่าใส่ได้แค่4ใบอยู่แล้ว ลงมาป้องกันเลยครับผม จากนั้นก็จ่ายค่า cost เป็นการทิ้งอะไรก็ได้บนมือที่เป็น clan เดียวกันลง drop zone แค่นี้การโจมตีครั้งนี้ก็จะไม่เข้าแล้วนั่นเอง ย้ำนะครับผมว่าแค่ครั้งนี้เท่านั้น พอครั้งนี้โจมตีเสร็จแล้วฝั่งตรงข้ามเอา rear guard เอา vanguard ตัวอื่นตีมาก็เข้าแล้วนะจ๊ะก็ต้องการอย่างอื่นกันต่อไปนั่นเองครับผม นี่คือความสามารถ Perfect Guard นั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วมันมีทุก clan แหละ น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ เกรดหนึ่งไปถัดมาครับผมกับนี่เลย เทาซันเลเพกาซันนั่นเองตัวนี้เป็น unit ที่ค่อนข้างจะสำคัญครับผมกับ clan แองเจิลฟีเธอร์ในตอนนี้ พลังโจมตี 7,000 ความสามารถประเภท auto เกิดในช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ เมื่อการ์ดของคุณถูกนำเข้าสู่ damage zone จากเอฟเฟกของเราก็ดี หรือจากโดนตีฮิตก็ดีนะครับของ hit vanguard ก็ดี ถ้า คุณมี vanguard เป็น clan แองเจิลฟีเธอร์ซึ่งน่าจะเป็นอยู่แล้ว ตัวนี้บวก 2,000 จนจบ turn ง่ายๆ สมมติอยู่ใน turn เราเองก่อนสมมติตัวนี้อยู่ข้างหน้าแล้วกัน พี่ชินก็สมมติใช้เอฟเฟกของตัวนี้ของโนกิเอลเอาเข้า soul แล้วพี่ชินก็นำการ์ดหนึ่งใบบนมือลง damage zone แล้วก็เก็บขึ้นมาหนึ่งมือ เห็นไหมครับ มันมีการ์ดลง damage zone หนึ่งใบ บวก 2,000 ถ้าเกิดมีอีกใบหนึ่งใช้อีก ก็ใช้อีกก็ได้สมมติใช้อีกใช้เอฟเฟกต์ตัวอื่นใช้อีกนะครับผมโนกิเอล4ใบอะไรก็ได้ มันก็จะบวก 2,000 ไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่มีการ์ดตก drop zone นั่นเอง ลง1ใบก็บวก 2,000 ลง2ใบก็ 4,000 บวกไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ทุกครั้งที่ลงก็บวกบวกบวกไปเรื่อยๆนั่นเอง ถ้าเกิด turn นี้ลงครบ6ใบก็แพ้เลยก็จะบวกเยอะก็จริงแต่เราก็แพ้เลยก็มีนะอะไรก็ว่าไปนะครับผม นี่คือความสามารถของ ทาวซันเลเพกาซันนั่นเอง แล้วมันจะมีข้อดีคือเอฟเฟกเนี่ยมันไม่บังคับเฉพาะใน turn เรา ถ้าเกิดอยู่ใน turn ฝั่งตรงข้ามสมมติตัวนี้อยู่ข้างหน้านะ ฝั่งตรงข้ามโจมตีมาพี่ชินอ้อโดน1 damage ปาบวก 2,000 ด้วยนะ กลายเป็น 9,000 โดนทีนึงอ้อ ก็ยังบวก 2,000 อีกกลายเป็น 11,000 ฝ่ายตรงข้ามจะตีตัวนี้เข้ายากนั่นเองครับผมดังนั้น Thousand Ray Pegasus บวกพลังแม้อยู่ใน turn ฝ่ายตรงข้ามคือเราเสีย damage ปุ๊บบวกเลยเพียงแต่ว่าพอเขาบอกผ่านปุ๊บไอ้ที่บวกพลังมันก็หายไปแต่ตอนนี้การที่บวกตอน turn ฝ่ายตรงข้ามมันจะไม่เหลือพลังมาถึง turn เรานะครับผมแต่มันจะช่วยในเรื่องของการให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยโจมตีตัวนี้ยากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนี่ก็จะเป็นความสามารถของ Thousand Ray Pegasus นั่นเองนะครับผม เก็บเรียบร้อย เกรด1ตัวถัดมาเลยดีกว่าครับผมกับนี่เลย เทพธิดานักสู้แห่งความรักโนกิเอลนี่ก็จะเป็นโนกิเอลร่างเกรด1ครับผมซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ประเภท auto แล้วก็จะมีค่า cost เป็นเลือก unit clan แองเจิลฟีเธอร์จากมือของคุณ1ใบนำไปวางไว้ใน damage zone ของคุณเป็นค่า cost นะครับผมมันจะทำงานตอนไหนง่ายๆคือเมื่อเธอคนเนี้ยเข้าสู่ Guardian Circle ก็คือส่งมาป้องกันจากมือนั่นเองนะครับผม เมื่อเข้าสู่ Guardian Circle ปุ๊บเมื่อเข้ามาป้องกันแล้วเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถจ่ายค่า cost ก็คือพี่ชินเอา Angel Feather 1ใบไปวางไว้ใน Damage Zone จากนั้นก็เลือกการ์ดอะไรก็ได้ใน Damage Zone ขึ้นมือคุณ1ใบนั่นเองครับผมก็คือสลับการ์ดบนมือนั่นแหละมันจริงๆแล้วมันเป็นเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันกับโนกิเอลร่างเกรด0นั่นเองครับผมคือสามารถสลับการ์ดบนมือซึ่งการสลับการ์ดบนมือเนี่ยแน่นอนว่ามีผลประโยชน์แน่นอนก็คือเราได้เลือกการ์ดที่ต้องการขึ้นมือหรือแม้แต่พวก unit ที่เป็นบวกพลังอย่างเช่น Thousand Ray Pegasus ก็ได้บวกด้วย คราวนี้ เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงหลายๆคนจะถามว่าชินอ้าวสมมติเรา5 damage พอดีแล้วอย่างนี้เราจะใช้เอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนมือได้ไหมเพราะว่ามันจะต้องวางลงไป1ใบก่อนมันจะกลายเป็น6 4เราแพ้เลยหรือเปล่าคำตอบคือใช้งานได้ครับผมเพราะว่าใน Vanguard Wiki ในช่วงของ Ruling ระบุไว้ว่า ในตอนที่ใช้เอฟเฟกต์ของตัวนี้ถึงเราจะวางไปแล้วครบ6 damage ก็จริงแต่ตราบใดก็ตามที่เอฟเฟกต์มันยังไม่จบเราจะยังไม่เช็คว่า6 damage เราแพ้นะครับผมเพราะว่าเอฟเฟกต์มันยังทำงานไม่เสร็จเลยพอลงไปปุ๊บเรา1ใบขึ้นมือทันทีมันก็เลยทำให้เรายังไม่แพ้นั่นเองครับผมง่ายๆก็คือเอฟเฟกต์ในการสลับเปลี่ยนมือแบบเนี้ยก็คือจะยังไม่แพ้ ลงวางไปปุ๊บเอาขึ้นมือเลยมันยังไม่6มันยังไม่ถึงช่วงที่เช็ค แพ้ชนะนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นในอนาคตที่แบบว่าพวกจำลอง damage ไอ้นี่เกี่ยวละเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน โอเค นี่คือความสามารถของโนกิเอลร่างเกรดหนึ่งนั่นเองครับผมคือส่งมาการ์ดปุ๊บก็ได้เปลี่ยนการ์ดบนมือ1ใบนั่นเองเอาลงสนามเอาลง damage zone 1ใบ1ใบขึ้นมือแบบนี้ใช้งานไม่ยากเลยครับผมกับ เทพธิดานักสู้แห่งความรักโนกิเอลนั่นเอง มาดูเกรด1ใบสุดท้ายกันนะครับผมกับนี่เลย Lightning Charger นั่นเองนะครับผมซึ่ง Lightning Charger เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นตัว boost มาตรฐานนะครับผมเอาจริงๆแล้วลืมเกรด1อีก1ตัวนะเรื่องตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เก็บไว้สุดท้ายเลย Lightning Charger เนี่ยเอฟเฟกของเขาก็คือเอฟเฟกประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard มีค่า cost เป็น soul blast 1เมื่อ unit นี้ทำการ boost ให้กับ unit ที่ชื่อว่าผู้ใช้กงจักรคิริเอลหรือก็คือเกรด 3 สุดแกร่งนะครับผมสุดแกร่งตัวนี้นั่นเองง่ายๆทำการ boost ให้กับคิริเอลจากเอฟเฟก soul blast 1ก็คือถอดข้างล่าง 1 ใบ บวกอีก 5,000 นะครับผม ดังนั้นง่ายๆเลยก็คือจะเป็นการเสริมพลังให้คิริเอลด้วยพลังโจมตี 11,000 นั่นเอง พระเจ้าคิริเอลตี 10,000 ตัวนี้ถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์บวก 5,000 เป็น boost ด้วย 11,000 21,000 พลังเยอะมากๆครับผม นี่เลยยังไม่รวม limit break ของคิริเอลนะ รับรองว่าคู่นี้โหดแน่นอนครับผมโหดพอกับกันโมเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่า เจ้า Lightning Charger เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เน้นเล่นสายคิริเอลมากที่สุดเลยครับผม โอเค เรียบร้อย งั้นเรามาดูเกรด1ใบสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมนั่นก็คือสาย RL g o D L นั่นเองกับ Heavenly Injector เดี๋ยวพี่ชิงคงต้องเตรียมเกรด0ไว้ด้วย ความสามารถมี 2 อย่าง อย่างที่ 1 ความสามารถประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard เท่านั้น ถ้าคุณมีการ์ดชื่อ มิอาอะไรนะง่ายๆเลยครับผมชื่อ Miracle Feather Bird หรือก็คือร่างเกรด0นั่นเองคือชื่อจริงๆ ต้องบอกว่าชื่อ Angel Feather เนี่ยคำศัพท์เยอะครับผมอ่านไม่ค่อยทันลิ้นพันบ่อยมาก ใน soul คุณตัวนี้บวก 1,000 ก็คือถ้าเกิด ride ติดนั่นเอง ติดสายก็บวก 1,000 เลยง่ายๆครับผม คราวนี้เอฟเฟกต์อย่างที่ 2 เป็นเอฟเฟกต์ประเภท auto มีค่า cost เป็นเลือกการ์ด Clan Angel Feather บนมือขึ้น 1 ใบนำเข้าสู่ damage zone ของคุณนะครับผมก็เอาง่ายๆคือสลับการ์ดบนมือนั่นแหละ เมื่อผู้เยียวยาแห่งโชคชะตาเอลโกดีเอลหรือก็คือเอลโกดีเอลร่างเกรด 2 ride ทับ unit นี้ เราสามารถนำการ์ด1ใบของเราลง damage zone แล้วก็เลือก1ใบใน damage zone ขึ้นมือนั่นเอง ก็คือจะได้เปลี่ยนการ์ดบนมือ1ครั้งนั่นเองครับผมเอาในนี้ลง แล้วก็เอาไอ้นี่ขึ้นแล้วกันอ่ะยังไงเอา perfect guard ขึ้นดีกว่าอะไรแบบนี้ครับผมง่ายๆเลย ดังนั้นเอฟเฟกของ Heavenly Injector ง่ายมาก อย่างที่ 1 ก็คือถ้าเกิด ride ติดสายบวก 1,000 ก่อนง่ายๆ ก็กลายเป็น 8,000 และถ้าเกิดมีร่างเกรด2 ride ทับเอฟเฟกของเกรด1จะทำงานได้เปลี่ยนการ์ดบนมือกับ damage zone 1ใบนั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกของ Heavenly Injector นั่นเอง เอาละครับผมเกรด0กับเกรด1ทั้งหมดนั้นก็พี่ชินก็ได้ทำการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย ดังนั้นนี่ก็จะคือความสามารถทั้งหมดของ unit เกรด 0 และ 1 ของ Clan Angel Feather ในชุด VGT BT06-1 นะครับผมกล่องสีเหลืองทองนี้นั่นเอง ใครก็ตามที่อยากจะเล่น clan นี้นะครับผมก็บอกเลยว่ามีการวางจำหน่ายแล้วนะครับผมสามารถหาซื้อได้เลย สั่งได้ทางเว็บไซต์พี่ชินเลยครับผมยินดีให้บริการเต็มที่นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่ชินกับการรีวิว skill เกรด 0 และ 1 ของ Angel Feather คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้ามาต่อกันเรื่องของ skill เกรด 2 และเกรด 3 แน่นอนสำหรับวันนี้ช่วยอุดหนุนพี่ชินด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย